อ่า
อร่อยปะ บอสเดี๋ยวกูหาว่า
อร่อยเฮียอะไรสัตว์อยู่บ้านไอ้เฮีย
อยู่บ้านอร่อยไอ้เหี้ยวะ
ไม่ว่ากูแดกข้าวซอยอยู่
โลกเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ไข่เขา เลียบ้านนะ
บอกอยู่บ้านกูบอกอยู่บ้านอร่อยป่ะอร่อยเฮียอะไรวะใครแดกบ้านนะบอกเลย
กูแดกข้าวซอยอยู่
เฮ้ย
ไอสัตว์พวกรอดแดกหลังคาละยัดแม่ ไอ้หวัดดีเก้หวัดดีหวัดดีเดียว พีโอกระสุนเงิน
ไม่มีตี้ลงเลยว่ะ ทักตี้เดียวไม่มีเลย
ได้สัตว์ได้ฟาร์มสบาย
ชอบไปสยามครับผมชอบไปส่องสาวไฮโซ
ได้เวลาเปลี่ยนภาพละ
ผมเป็นคนโลโซ
1,600กลับมาภาพสุดกัดหมด ของเรา
เป็นคนโลโซชอบไปส่องคนไฮโซ
แล้วเดี๋ยวจะซับอันใหม่ด้วยใช่เหรอพี่บี จัดไปพี่ขอบคุณมากๆนะครับพี่บี
มันมีวิธีแก้ปะวะกูค้างเฉยเลย
อ้าว
ค้างยังไงวะ
เนี่ยตัวละครมันค้างนะไอ้ค้างแบบค้างไปเลยอะ
แล้ววิธีการของมึงคือไง จะแก้ไข
แก้ไงกด refresh ไง
ไม่รู้วะ
มันอยู่ในเกมไหมตอนเนี้ย
ดูดิ
ยังไม่ค้างเนี่ย เล่นได้ก็เล่นไปก่อนเด็ก เรื่องมากชิบหาย
เล่นไม่ได้
ไม่ได้เฮียอยู่ในเกม
เออนั่นแหละอยู่ในเกมแต่เล่นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็มันค้างไง
อ้าว
อ้าว
แต่ของคุณเลยวะ
เหมือนกวนตีนวะเหมือนกวนตีนวะ
ปิดเกมก็ reconnect เข้ามาดิ
เฮ้ย ไม่ มันค้าง
มัน reconnect ได้
ใช่เหรอ reconnect ได้เหรอ
ใช่
เล่นกับใครบ้างครับพี่กีนไอ้โลไอ้สัตว์
อ๋อคือกูกดอะไรไม่ได้เลย
วันก่อน คอมดับไปเลยอะก็ reconnect เข้ามา
เออมันก็ออกเกมไปดิแต่ตัวมันยังไม่ตายมันก็ reconnect กลับเข้ามาได้
อ๋อ
แล้วกูจำไม่ผิดมันกดออกเกมไม่ได้นะ แบบออกจากเกมไปเลยอ่ะ เหมือนมันต้องออกมาหน้าล็อบบี้ปะ
ฮะ
ระบบ reconnect มันอ่ะคือถ้าหลุดอ่ะเข้ามาใหม่ได้แต่ถ้ากดออกเองอ่ะกูเคยลองอ่ะมาครั้งหนึ่งอ่ะมันเข้าไม่ได้
นี่มันก็ต้องปิดเกมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
<coughs> ถ้าหลุดแบบว่า send report หรือว่าแบบอะไรพวกนั้นอ่ะมันจะเข้ามาใหม่ได้แต่ถ้าหลุดแบบ เรากดออกเองอ่ะแล้วเข้ามาใหม่มันจะเข้าไม่ได้งงปะ อันนี้กูไม่รู้เหมือนกันนะของกูตอนที่กู ทำล่าสุดมันเป็นอย่างนั้นไม่รู้มัน
ก็ปิดเกมจากหน้าเดสก์ท็อปดิ
แก้หรือยัง เออก็ลองดู กูไม่รู้อันนี้
ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ยเลิก หาเยอะนัก
มีไอแทน
ว่าไงจะมา
มีไอบอสมีกูไอนัน สี่คนไอโล อยากต่อสองจอทำไงนะครับก็เสียบสองจอยครับ
เออ
<coughs> ใช้ HDMI คู่กับ DVI อะไรพวกนี้ครับ พี่กีนถามมาหน่อยวันนี้ผมเล่น CSGO เข้าเกมได้2 นาทีอยู่ดีคอมดับมันเป็นอะไรหรออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะน้องบอสกี้ พี่ไม่ได้เห็นอาการพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปืนตะโกนกระสุนเขียวที่พี่ว่ากระบอกไหนที่มัน กระบอกไหนที่สุดแม่งบอกไม่ได้ว่ะ
โอ้ไม่แบ่งเลยนะ
แต่ละกระบอกแม่งมี
ฮะ
ตีต่างกัน แล้วแต่ความชอบ
ต้องกินน้ำมันโน้ต
ส่วนตัวเล่นได้ทุกกระบอกแต่รักสุดก็เป็น
หึ
M16 กับสกา
ฮะ
เลิกกินน้ำมันโน้ต
เปล่าไม่แบ่งเลยคือไอ้ที่กินอยู่อะ นั่งกินอยู่คนเดียวเลย
ไหนวะ
เหี้ยเจอแต่ปืนกลเบาอะ ไม่มีพวกปืนหลักเลย
เอ้ยเดี๋ยวกูเอาให้เอาปืนกู เก็บกระสุนเขียวมาเอาปืนที่กู ไอ้ไม่มีคนลงแล้ววะ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยเงียบจังวะ
เหงาสัตว์
พี่ผมอยากต่อคอม10 จอแล้วเปิดหนังโป๊ดูพร้อมกัน10 เรื่องเลยอะเย็ดเคไอ้เขตไอ้สัตว์
คอมสิบจ้ะ
กูถามจริงตามึงสามารถมองได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าถามว่ากี่แชมป์แล้ว คุณต้องเปลี่ยนคำถามนะครับคุณต้องถามว่ามึงตั้งใจเล่นหรือยังถามคำถามนี้ก่อน
อย่าตั้งใจสุดๆแล้วเนี่ย
กูเล่นมาเนี่ยมึงตั้งแต่กู stream มาเนี่ย
อืม
4 ชั่วโมงเนี่ย
ทำไม
กูขับรถแล้วกูเอาลูกซองไปไล่ยิงเขากูไม่เก็บของแล้วไปลงมาขับรถเก็บลูกซองกูขับรถไล่ยิงเขาอย่างเงี้ย
เฮ้ยมีหมวดเลเวล3เหลือใบหนึ่ง
ว้าววะ เพราะกูมีเกาะเวล3ได้ครบเซ็ต
เอาเลย ในโกดัง
ได้พี่นี่ผมคลายโอ้ศาสตร์เก่งเก่งเก่งมึงเก่งไอ้เคมึงเก่ง
โอเคได้แล้ว โอเคเพื่อน
เฮ้ยไอ้กิน
เนี่ย เฮ้ยมาไอ้สัตว์
ไอ้กิน
อะไรวะ
ให้พะโลมาเล่นเลยดิ
บ้าพะโล้ส่งแฟนอยู่ข้างนอก
ไปรู้อยู่ข้างนอก
เอาเหรอ ไอ้เหี้ยแม่ง
ฮัลโหลพาเมียน้อยไปเที่ยว
ทำไมวะ เข้าไม่ได้เหรอ
ฮัลโหลพาเมียน้อยไปฝากท้อง
กูทำอะไรกับคอมไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ปากท้อง
ไม่ มึงก็รีคอมสินั้น ไอ้เฮียมึงนั่งรออะไรเนี่ย มึงรีคอมมึงเข้ามาใหม่ก็ได้ปะ
กูอยากรู้ว่ามันเป็นอะไร
ไอ้เฮียมึงก็จะไม่รู้แน่นอนนะถ้ามึงรอมันอยู่อย่างเงี้ยไอ้สัส
เออมึงไม่รู้แน่นอนอ่ะ คุยกับมันยังล่ะขอถามเลยเฮ้ยเป็นไรถามดิ
<laughs>
มึงเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยหิวเปล่า คุยก่อน
รีคอมไปก่อน
โหข้างบนเลยว่ะ
เอาอีกปะ
อีจิโปร
แล้วแต่
เขาเจ็บปากเขาเจ็บเหงือก
ไอเขตไอเด็กบ้ากามไอเด็กขี้เงียนเนี่ย
เออไม่ต้องกินอะเก็บไว้ก่อน
เราไปข้างบนกันดีกว่าป่ะไปที่อื่นเถอะ เราจะรอดักยิงคนปะ
ไปเลยดีกว่ามั้ง
ไอ้มึงเจอจุ๊บไอ้นี่มาให้กูด้วย
ผมเคย inbox ไปถามพี่เรื่อง
จุ๊บปืน
port สายต่อจอแล้วครับว่างๆพี่ลอง
SMG
ไปดูหน่อยผม หน่อยว่าพี่ผมส่งไปใช้ได้เปล่า มันจะมีบอกอยู่อะครับน้องต้า ต้าพอลมินมันจะมีบอกว่าเป็นพวกสาย DVI สาย HDMI อะไรเงี้ยเราต้องดูที่การ์ดจอเราว่าเราใช้การ์ดจอรุ่นอะไรแล้วมันมีอะไรที่เสียบต่อจอบ้าง
ไอ้มาเอานี่มาเอานี่มาเอานี่ อันนี้นี่ นี่โดนให้เนี่ย
นารีคอมไหมวะ
ได้แล้ว
ไอสัตว์
<laughs>
รอนานแป๊บนานมันเป็นรีคอมอยู่
ไอ้บ้านหลังนี้เกมมีกระสุนเก็บเลยเก็บไปให้หมดเลยเหี้ย
5.56เหรอ
เออ
เออแบ่งหน่อย
คุยกันอะไรวะไม่อยากคุยกับใครตอนนี้เจ็บปากอาการร้อนในกำเริบ พรุ่งนี้จะไปแดกแซลมอนเนี่ยไอ้เหี้ย
สวัสดีแม็กกี้ไลท์นะครับสวัสดีครับ
เตยอยู่บ้านมึงเหรอ
เออ
แล้วมันไม่คิดจะกลับบ้านเลยเหรอ
เพิ่งมา
อ๋อมึงไล่มันกลับบ้านดิ
อะไรนะ
มึงไล่มันกลับบ้านดิ
แล้วทำไมกูอะไร
เอ้าจะได้พาผู้หญิงคนอื่นไปปาร์ตี้
โอ้โห
จะได้พาสาวอื่นไปปาร์ตี้ที่บ้านไง
คือ ไอเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาอะไร เราแค่แม่กูเนี่ยจะผ่านแม่กูได้ไหมถ้ากูไปทำอย่างนั้นอะ
อ้าวไอ้เหี้ยวางยาสิ
วางยาแม่กู
เอาน้ำส้มให้กินอะยานอนหลับอ่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์
เหมือนในละครเลย
เออแม่มึงหลับปั๊บขนเข้าบ้านเลยปาร์ตี้จัดแสงสี
กูดูเป็นคนจักไรมากอะนะ
ดมเคดมกาว
โอ้โหไอ้สัตว์ กูดูเป็นคนจักไรมาก
เอามาเทเลย กลางโต๊ะไอสัตว์ลากไปแถวยาวผงขาวยาวเบื้อยเลยไอ้เหี้ยกินรูดฟูดเข้าจมูก
ไอ้สัตว์ ถ้ากูว่าถ้ากูทำอย่างนั้นสภาพกูไม่น่าจะนั่ง stream ได้อยู่ในทุกวันเนี้ย ไอ้สัตว์
หลอนสัตว์อะ
หมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่
ละครหลังข่าวเลยไง ไอ้เจ๋งมึงชอบเอาสติ๊กเกอร์ช่องใครมาเล่นเนี่ยกูไม่รู้จัก
ขอบคุณมารุนะครับผมมารุ V1 สำหรับ Subscribe นะครับขอบคุณที่สนับสนุนกันนะครับขอบคุณมากๆเลยครับยินดีต้อนรับมากๆเลยอย่าลืมทัก Facebook มาด้วยครับเดี๋ยวผม add Facebook ไปนะขอบคุณครับ
เจ็บปะ นานเลยนาน วิ่งลอยนันเนี่ยกูอะ ฝั่งนู้นคือมายังวะ
อันนั้นแม่งยังไม่มาเลย
ฝั่งแล้วฝั่งนู้นฟาร์มยังฝั่งนู้นฟาร์มยัง
ฟาร์มแล้วฟาร์มแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยบนบ้านนั้นมีคน
ฟาร์มไปครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยบนบ้านนั้นมีคนบนบ้านนั้นบนบ้านนั้นเลยไอ้เหี้ยในนรกได้ไงวะ
บ้านไหน กูมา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 
เดี๋ยวนะมันมีได้ไงอะ
เอออยู่บนบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรนรกได้ไงอะ
เออเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยเลย
มีกี่คนมีกี่คน
เห็นตัวเดียวเสื้อเหลือง
เข้าหลังบ้านเอ้ยบนเขา
น่าจะตีหนึ่งแทนน่าจะตีหนึ่ง
เขาเจ็บบนเขาเจ็บ
แล้วในบ้านอยู่ตรงไหนวะชั้นสองปะ
ชั้นสาม
ชั้นสามแล้วเหรอ
เฮ้ยบนหลังคาบนหลังคาบนหลังคาชั้นสาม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 
เจ็บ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 
เออกูเห็นแล้ว เดี๋ยวกูชนให้กูชนให้
บนเขามาเหรอ
ใช่บนเขามีตัวหนึ่ง
ไอเกมมึงไม่ต้องขึ้นไปนี่ไหมเดี๋ยวขึ้นตึกนี้แล้วกูยิงได้
อันนี้น้ำจากไหนเนี่ย
เจ็บมาเจ็บ
safe กว่า safe กว่า
น้องแล้วน้องแล้ว
น้ำจากข้างล่าง
อ้าวเย็ดแม่บอกไม่ต้อง
ไม่ใช่คือมันโผล่มาไอ้เหี้ยกูไม่ได้ขึ้นไปกูค้ำอยู่
ต้องซื้อน้
มันโผล่ไปยิงกูเฉยเลย
ไหนบนเขาอยู่ไหนวะบอส
บนเขาโดนไปสองนัดแล้วข้างหน้าเลยอะ
กูปั๊มยาอยู่อ่ะ แทนกูช่วยไม่ได้แล้วกูปั๊มยา
ใกล้ใกล้ใกล้ๆกูมีตัวหนึ่งกูว่าใช่ บนเขาตรงไหนวะไอ้สัส
เดี๋ยวกู
มันหลบไปเฮ้ยโผล่มาอีกแล้ว
อยู่ไหนอะ
ข้างบนเลยอะ
แทงน้ำมาเหรอ
ำเดี๋ยวปิด
เขาข้างหน้าเลยอะ
เขาหน้าเขาเนินหน้าเราไอ้แทน
เนินข้างหน้าเลยอะ
เห็นปะ
ลงมายิง อุ้ย
เออนั่นแหละเสียเจ็บหกนี่แหละ
อุ้ย
อ๋อกูเจอแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
น็อกแล้วน็อกแล้ว
อ๋อเฮีย เฮ้ยแทนกูเหมือนมีเสียงอยู่ใต้ตีนกูคนหนึ่งว่ะ
เออใช่เนี่ยกูก็แถวกูเนี่ย
แป๊บนึงนะ อันนี้กูไม่ชัวร์กูฟังขอฟังเสียง
User joined your channel.
ไม่ชัวร์ว่ะไอ้เฮียเหมือนอยู่บ้านเล็กปะ
บ้านเลยข้างๆกูเนี่ย
เดี๋ยวกูไล่เช็คบ้านเล็กของกูให้ก่อนแล้วเดี๋ยวกูไปช่วย
กู ก็ไม่ชวนเนี่ย
มันต้องไปชุบเพื่อนข้างบน
เออกูวิ่งมาเช็คตรงนี้ก่อน
นั่นไม่ตายนี่ครับ
เออ
โชว์
ตรงบ้านเล็กกูเคลียร์เหลือแต่บ้านเล็กมึงอะ
กูโดดมาเนี่ยแล้วดังโชว์
ช้าบนเขาปะ
คานอยู่ข้างบน
ไม่มีวะไม่เห็นนะกูวิ่งอ้อมละ
บ้านเล็กเคลียร์บ้านเล็กเคลียร์เคลียร์แล้ว กูชนนะ
ต้องมีอีกแน่นอนนะกูวิ่งไล่
เฮ้ยไอ้กีข้างหลัง
เฮ้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เหี้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันนี่มันนั่งอยู่ตรงขอบเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ย
เหี้ยเลย
กูบอกคือ
ไหนวะไอ้สัส
กูอ่ะได้ยินเสียงเว้ยแต่
ฮ่าฮ่าฮ่า
กูไม่ชัวร์คือกูได้ยินเสียงแต่กูไม่ชัวร์เว้ยเหี้ย กูได้ยินนานแล้วเหี้ย กูเลยงงไงเหี้ยว่าเออยังไงวะไอ้เหี้ยเสียงมัน ไอ้สัตว์นึกว่าหูฝาดเหี้ยมึงดูนั่งนี่แทนเนี่ยนั่งอย่างเงี้ย แล้วกูวิ่งผ่านแม่งไปอ่ะโอ้โห โคตรน่าตายเลยกู สวัสดีครับเฮียสวัสดีแฟรงค์ครับ สวัสดีครับ
ไอ้พวกมึงต้องเอานี่มา
เนนานารองเดซ่า
เปกูบ้าง เอานี่มาเปกูบ้าง
เอาอะไร
ยาเนี่ยกูไม่มียา
กูมี
กูมีแต่ยาน้ำ1 3กระป๋องแล้วกูก็ไม่มี first aid สักอัน
เอา first aid กูไปปะ เอา first aid ไป
มันคานทิ้งของไปไหนวะ
กูมีอันเดียว แบกได้อยู่
บอยแฮกยังไงวะ ไหนวะ
ศูนย์เต็มเลย
ไอ้นั่นไม่ได้นั้น
ยังไม่มาเอามาแล้วมาแล้วเข้าเกมมาอย่างนั้น
มาแล้ว เข้าเกมได้ละแต่
เออมาเอาของเลยของเยอะมาก
ยัง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เข้ากลางเกมไอ้สัตว์แป๊บนึง
เออรออยู่ สวัสดีครับพี่ปกติดูแต่ YouTube ตอนนี้สมัคร twitch แล้วครับผมยินดีต้อนรับมากๆเลยนะขอบคุณที่ตามมาจาก YouTube นะครับสวัสดีครับ
ยังไม่ตายเฉยเลย
เออ
ไล่ตีแม่งเลยเฮีย
คือนันมึงรู้ปะเมื่อกี้มึงยืนอยู่หน้าบ้านเว้ยแต่มีตี้หนึ่งอยู่หน้ามึง
พี่จะบอกว่าจะเอาแม่ไปกิน
แล้วมึงก็รอด
จะพาไปกินข้าว
ฮะ
ต้องเข้าอันไหนวะ custom match
พี่นันบอกจะพาแม่ไป กินข้าวในเฟซ
หรืออะไร
อ่ะ
ใคร
พี่นัน
มันไม่มีให้ reconnect อ่ะ
พี่นันเคยบอกว่าพาแม่ไปกินข้าว
ไม่มี
ฮะ
พี่นัน
แล้วมึงแล้วของมึง reconnect ยังไงของมึงอะ
เอาเหรอ
มันมีปุ่มขึ้นให้
เอา
reconnect เลย
เขาไม่ได้เปิดเฟซ
ไปทางงานเล่นก่อนเลย
มึงจะไปไหนดัน
ตอนแรกกูจะไปกินข้าวกับแม่กูโทรมาหาแม่แม่ค่อยกินพรุ่งนี้
อ้าวเฮ้ยกูไปด้วยดิพวกเนี้ย
ฮะ
ไปด้วยดิพวกเนี้ย
มาเด็
เออโอเค
กิน ไหนอ่ะกูยังไม่รู้เลยน่ะ
ที่เดิมไงที่แม่มึงชอบกินนะ
อ๋อใช้สิ่งมีเกี๊ยวนะ
เอาใช่
ไอสี่มีเขียว
เออดันมึงตายแล้วเหรอ
โอเค
พาไปกินเดี๋ยวกูพาไปกินนี่กับข้าวต้ม
กูจัดให้ละไอ้นั้นไปสู่สุคติแล้ว
ข้าวต้มเลย
ตรงสายสอง
เดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้เดี๋ยวโทรหา
พรุ่งนี้8 โมงไฟดับนะ
พี่กิน CSGO พี่มีแล้วก็รอยัง <coughs> มีแล้วครับขายไปนานแล้ว
ใครยิงวะใครยิงวะ
ฝั่งขวา
ไม่
ขอ setting PUBG ล่าสุดหน่อยเข้าไปตามตรงนี้เลยครับ
ไม่น้องอยากจะซื้อให้เหรอ
บอส0017ดูอะไรไม่ได้ครับ สวัสดีน้องตาลสวัสดีน้องตาล
ใครยิงคาวารอบอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ฝั่งขวามันอยู่
ตัดไป
ขวา เข้าวงก่อนบ้านเราอะ
ไปเลย
30 วิ น่าอยู่ตรง
ใครทำเสียงดัง
หมู่บ้านขวามือแล้วป่าวะ
ใครทำเสียงดัง มอบเขาให้
ณรงค์เดชเออวะเนี่ยณรงค์เดช
เรียนป้า
<laughs> แม่งแฮก
ใครทำเสียงดัง
มึงนั่นแหละไอสัตว์มึงก็แหละใครทำเสียงดังมึงแหละ
เด็ดแม่ กูนี่แฟนคลับพี่แนปเลยนะกูซื้อเสื้อเขามา
ใช่อ่ะนี่ไงเสื้อลายสก๊อตสีแดงไอสัตว์
นี่ไง
เวทีแรกๆเลยนะตอนสมัยยังแบบว่าผมยาวอยู่ ตอนขึ้นคอนเสิร์ตไอ้ที่กูจำได้เลย
แย่
แล้วก็สีเขียว
ไอ้ที่เออลายสก๊อตสีเขียว
สีแดงนี่ศาสตร์
<laughs> มีสีเขียวด้วย
ไม่เอาเจ้าสีแดง เฮ้ย
รถมา
เฮ้ยบ้านข้างบนบ้านข้างบนบ้านข้างบนยิงมัน สามหลังอะ
เออใช่
รถสองคันรถ
เฮ้ยสอง
นั้นไปเอา
จี๊ปอีกคัน
คันว่ะ
ไอ้เหี้ยสามหลังดีกว่า
หมู่บ้านนี้ไม่น่ามีเว้ย
อะไรล่ะช่างแม่ง
เดี๋ยวติ๊กไว้ให้
รอพวกที่นั่นเลยศาสตร์ อยู่สูงแล้วเก่าใช่ไหม
กูมีลูกซองอ่ะเดี๋ยวกูเล่นให้
มันโดดลงมาเหรอ
ใช่เหรอ
เออเข้าไปคืนละ
ระวัง ระวังชนหน้ามันนะ
ลงมาทางไหน
โดนมาจากหลังคาวิ่งเข้าบ้านไป
เข้าบ้านไปคืนแล้ว
โดดลงมาแล้วเข้าบ้านโดดพี่อะไรวะ
ใช่
ไม่รู้
โลกมั้งไอสัตว์ เราจอดอย่างนี้นี่ว่าไอสัตว์
ชั้นสามชั้นสามชั้นสามตัวนึง มันยืนมองว่ะเฮ้ยเหมือนมันเจอเราว่ะแทน อยู่ตรงบันไดทางขึ้นเออ น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว เดี๋ยวกูปาระเบิดขึ้นไปให้
ตูดแตกว่ะ
ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างข้างล่างตัวดักอยู่
กูปาระเบิดไฟขึ้นไปเว้ยมันโดนไฟกู ข้างล่างชั้นหนึ่งเหรอ
ห้องบ้านเล็กเนี่ยข้างๆเลยห้องเล็กข้างๆมันเนี่ย มีตัวนึงกูดักอยู่
ฮะ ห้องเล็กไหนวะ น็อกสอง
เฮ้ยขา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 
อะไรนะ
ขาไหลสัตว์ ขาไหลสัตว์ ขึ้นไปกินได้ดิ
ตายหมดแล้ว
มึงขาไหลสัตว์ไอ้แม่วายโหดจังวะ เอาสไนมันมาให้โก
เอาเลย
วาย ตู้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  คอมเพนสเตเตอร์
ข้างล่างของแต่งเยอะมากเลยของสไนด์
ไม่เอา
ท้ายกับ เออ
ไอสัตว์นี่แย่งระเบิดกูอีก ยัดแบ้
บอกไว้อุ่นใจ
ห้องยางที่พี่เข้าไปทำไมวะห้องยาง
ข้างล่างของเยอะนะใครไม่มีพวกยาเปล่า first aid เต็มเลย
ไอ้กูเอา
มาเอาเลย
ก็มีแล้วก็มีแล้วก็มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เออ
เฮ้ยเราไปต่อดีกว่า
กูทิ้งกระสุนกันที่เก็บ first aid
เราขับรถไปแม่งเลยสาร
โอ้โหของจริงสายชาร์จ <laughs> ไอ้ก๊อฟสวัสดีก๊อฟ เดือดดีครับเจมส์ รอบอสมีปุ่ม sub มีแล้วครับพี่บีตอนนี้บอส subscribe ได้แล้วครับพี่บีใช่ป่ะบอส sub ไปแล้วใช่ป่ะ
ฮะ
ช่อง sub ไปยัง
น่าจะได้นะไม่แน่ใจตอนแรกมัน error
แล้วมีคน sub ยังอะช่องมึงอะ
อ่ะมีกูเนี่ย
เออเดี๋ยวกูไปกด sub
<laughs>
อุ๊ย
ทำอะไรไม่เรียบร้อย
หาจุดลงดีๆก่อน
ดิฟให้ดูหน่อย
airdrop
<laughs> ไอ้ดับซ้ายหน้าซอส 40
airdrop วะ
เออ
ทุกครั้งที่จะมาเอา airdrop ชีวิตมักจะเสี่ยงเสมอ อาทิเช่นครั้งนี้หรือเปล่า คูณ8เกาะเลเวล3
อ๋ออ๋ออ๋อหมุนหมุน <laughs> ยืนหมุนอะไรวะเนี่ย
<laughs>
เร็วๆไอ้สัตว์เดี๋ยวตาย
มันหมุนเองไอ้เหี้ย
ตายห่ากันหมดนี่แหละ
ไอ้นั่นมันรอจบเกมอยู่ไอ้นั่นมันรอจบเกมอยู่
อ่า
หวัดดี อุ๊ย น้องทัศน์หวัดดีครับน้องทัศน์ เฮ้ยเจอแล้วบนเขา120 120ก้อนหินนะมึงเห็นก้อนหินก้อนเดียวปะก้อนเล็กๆอ่ะเอออยู่
อ่า อ่า
หลังเนินนั้นอะสองตัว นั่นน่ะเห็นปะเห็นปะหัวมันฉลับมาเรื่อยๆเลย ลองดูดีๆลองดูดีๆมี confirm สองตัว กูเห็น
ต้องรอเลยเป็นล่อตีน
เฮ้ยเรายึดบ้านระเบียงได้นะเว้ยแทนข้างหน้าเนี่ย
มาเยอะดิมาเยอะดิ
เออไอ้บอสมันนี่มาบอสบ้านนี้ได้เปรียบกว่าวะที่ตรงที่เราอยู่มันโล่งไปหน่อย
วู้ฮู้
พันคอ
อุ้ยเชี่ย
ด้วย
เฮ้ยไอ้เชี่ยต้องมาช่วยแทนละกูดูจะทรง
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไปละ
โอเคโอเค
มายิงแล้วกูก็หนี
<laughs>
กูยิงคนเดียวแล้วกูก็หนี กูไปให้ละ
ไอเลิฟพงศธรโอ้ยเชี่ย
อ้าว
อ่านชื่ออยู่
เข้ามาเข้ามา
บนเนินบนเนินบนเนิน
ไอ้เหี้ย ทำไมหัวฟู
<laughs> เนินเดิมเนินเดิม120
หัวฟูเฉยเลย
อ่านชื่อ
มันเดินได้ไงวะ กูกำลังหนีเลย
อ๋อ ไอ้บอสไม่ได้ stream อ่ะ
หมวกคีโมอีกอะ
ได้ยังไม่ได้เซตเลย
No way guys ตรงไหนวะ
ไม่รู้ว่าบนเนินยิงไอ้บอสอะ เนินที่มีก้อนหินเนี่ย เราอยู่นอกวงนะ อืมใช่เพราะเราอยู่นอกวง เราจะขึ้นใต้เนินไปงัดมันปะล่ะแทน
เราไม่รู้มีกี่คน
อะไรนะ
คือไม่เห็นว่ามันมีกี่คนมันต้องเห็นมันก่อนเด
เห็นแล้วสองไงยิงตายไปหนึ่งก็จะเหลือประมาณกูว่าตี้หนึ่งแหละก็คงเหลือสามแหละ
ก็ มันก็โดนสาดขึ้นไปมันโดนสาดเดี๋ยวเอาเราไปดีกว่า เดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งไปกับเราแหละ
หมวกเหลือเลยวะ
นะจ๊ะเมราเซล นะจ๊ะ
มาดึกๆส่วนน้อยมาดึก
เปิดไปกี่กล่องครับได้ชุดสีขาวอ๋อผมเปิดก็อาทิตย์นึงครับอาทิตย์ละรอบอาทิตย์ที่แล้วได้ชุดสีเหลืองครับอาทิตย์เอ้ยข้างหน้ากู ไอ้เฮียน็อกระยะประชิดกูเลยว่ะตีหนึ่งตีหนึ่ง
จำมอยชะมอย
ตายสอง หมดแล้วหมดแล้วตายเลยอะ
แล้วบนเขาอ่ะ
บนเขาไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี้
ใช่ไหมวะคนยิงกูชื่อชามอยเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีคาปะล่ะ นี่ไงคา
ดูให้ เออมีคา
ใครยิงวะ
มีคาลูกศพเลยว่ะ กูเล่นคาไม่ได้ว่ะ
มันไม่ยอมโผล่มายิงกูอะ
มีของแต่งคาเหลือป่ะศพของมึงไงบอส
มันไม่ยอมยิงกูอะ
ไม่ได้ดูเลย
ขึ้นมาแล้ว
เออกำลังวิ่งไป
จุกรูจุกรู
ไว้รอแก้ไขทีเดียวอะเธอ ต้องรอก่อน มันเป็นอย่างนี้แหละตอนเนี้ยต้องรอได้แบบ ทำห้องไอดีอะ อีกไม่นานหรอกโอเค โอเค เดี๋ยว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 
ระวังหลังเข้านะ
เออ
ล่าง
เชี่ยเนินต่ำเนินต่ำแถวๆนี้น่าจะมีว่ะไอ้บอส
เราอยู่ตึงขอบพอดีเราอยู่ตึงขอบพอดี นะ
เฮ้ยบอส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 195 210ไอ้แทน
ฝั่งกูไม่เห็นวะ
สองตัว วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วบนเขาหน้าห้องน้ำอ่ะ ข้างหน้าเราอ่ะมันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวงนั่นน่ะโดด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 ฝั่งเรา snipe นะ snipe
สามตัว
โดดไม่ตาย
สามตัว
เนินมันได้เปรียบอะแล้วเข้าวงก่อนดีกว่าบอส
หลัง
โดนยิงมันโดนยิงโดนยิง
อ๋อจะได้แทนตัวยิงมึงอะ ยิงไม่ได้นะ
มันโดนยิงไม่ใช่กูโดนยิงมันโดนยิง
โอเคกูกำลังวิ่งไปช่วยมึงแทนรอก่อน
มันโดนตี้อื่นยิงเว้ย
เราวิ่งไปช่วย
กูไม่รู้กูแค่มาสเกล
มันปาสโมกว่ะ
แต่โมไม่ได้บังมันเลย
ต้องวิ่งไง
อย่าขึ้นมาทางกูนะกูโดนยิงนะ
เออโอเคโอเค
นี่คือกูรอให้มันยิงกูจะมองกูจะฟังเสียงทางซ้ายเนี่ยมีตัวหนึ่ง
ขวาห้องน้ำ
น็อกแล้ว
ข้างบนมีคนหนึ่งข้างบน S จากเราเนี่ย S ตรงๆเลยหินสักก้อนหนึ่งเนี่ยข้างหน้า
เจ็บเจ็บเจ็บอีกตัวนึงเจ็บ
อ๋อเออใช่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
S S S บนเลย
เฮ้ยปืนเก็บเสียงว่ะไอแทน
ซ้าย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 
หิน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 อ๋อบนเนินบนเนินบนเนิน
หัวแตกตัวหนึ่ง
กูไฟกันตรงบ้านอยู่อะ มึงเห็นทางเอสข้างหน้าเราใช่ป่ะมันจะมีต้นไม้กับก้อนหินอยู่ข้างบนสูงๆอะ มันอยู่ตรงนั้นเลยอะ ที่ใช้ AK K AK AK S K S เก็บเสียงอะเออไอสัตว์พูดไม่ออก นี่ไก่สั้นเหี้ย หมดตีแล้วหมดตีแล้ว สี่ตัวหมดตีเหลือหน้ามึงแทนเจอเพื่อนเจอ
สุดท้ายอยู่นี่อยู่ 120 120 หลังหิน
หมดที่แล้วหมดที่แล้ว
เฮ้ยเหลือสองตัวดิเหลือสองตัวดิเฮ้ยใจเย็นๆมันสาม
หมดที่แล้ว
เนี่ยสองตัวเลยนี่ไง
สาม สามตัวมันเหลือสามตัวไอบอสมันเหลือสามตัว
เจ็บสองตัว
กูไม่รู้กูไม่รู้กูหาไม่เจอ
เจ็บสองตัวเลย
เออเออ
ตรงไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
หลังหิน120สามตัวเลยสามตัวเลย
ขวามือแทนขวามือขวาบนขวาบน
อ๋อ
กูสวนให้กูสวนให้
เอาเลยเอาเลยเล่นกันเลย
เจ็บนะมันเจ็บ
ตาย
เดี๋ยวตัวเดียว เพื่อนแล้ว เหลือสองเหลือสอง
น็อกสอง
เหลืออีกหนึ่ง
ว้า หัวแตกหัวแตก
GG Well play yeah yeah เชียคูณสี่สเปรย์ว่ะช็อตเมื่อกี้ <laughs> ขอถ้วยหน่อยขอถ้วยหน่อยมาแล้วแชมป์แรก